สวัสดีครับ สวัสดีวันนี้มารีวิวแล้วนะครับกับงานซ่อม นะครับผมงานซ่อม แล้วก็ใส่สเกลนะครับ สเกลเป็น มือสองนะครับผม นะ เหมือนเดิมนะครับผมรีโมท ตัวนี้นะครับ ฟังก์ชัน เหมือนเดิมนะครับ 3D GPS Home เป็นเลข0เลข8 Stop Run Stop Run ลำนี้ลำดับที่ 12 นะครับ เขียนชื่อไว้แล้วนะครับผม MD 500 นะครับ เสียบปลั๊กนะครับผม ก็ บินบ่อยแล้วนะครับก็อธิบายไม่ต้องเยอะนะครับเหมือนเดิม ขยับแบบนี้แล้วนะครับก็ใส่ฝาครอบไปเลยนะครับ ต้องรอให้ขยับก่อนนะครับเหมือนเดิมแล้วก็เข้าคำว่า GPS ไว้ตรงกลางเหมือนเดิม นะครับตรงกลางแล้วก็ รอให้เป็นไฟสีเขียวนะครับ ไฟ GPS ดูตรงไหนดูตรงด้านหน้าครับบนนี้ เอามานี่เดี๋ยวพ่อดู ไหนเอ่ย อยู่ไหนอยู่ไหน เห็นไหมวะเนี่ยมองไม่เห็นเลย เรามองเข้าไปในช่องนี้ครับ จะเห็นนะฮะ คือถ้าตาเรามองจะเห็นนะแต่ถ้ามุมของกล้องอาจจะมองไม่เห็นนะครับผมนะฮะ พอเป็นไฟเขียวแล้วก็เล่นเหมือนเดิมนะครับผมบินเหมือนเดิมมาทดสอบบินกันนะครับ ถอยหลังห่างจากฮอเหมือนเดิมครับ4 5 9ถอยออกมานะครับผมไฟเขียวแล้วนะครับพร้อมที่จะบินมือซ้ายเหมือนเดิมนะครับ โอเคนะครับ มือซ้ายเหมือนเดิมนะครับ1 2 3 4นะครับคันเร่งไว้ตรงกลางแล้วก็ลัน เหมือนเดิมครับรอให้หมุนสุดเสียงรอให้หมุนสุดเสียงก่อนนะครับ สุดเสียงแล้วก็เร่งขึ้นไปที่1ขีดนะครับ สูงพอใจคันเร่งไว้ตรงกลางนะครับผม นะฮะ ช่วงนี้ลมหนาวนะครับ ก็ สเกลจะบินยากนิดนึงนะครับ มันจะยุกยิกยุกยิกยุกยิกหน่อยนะครับ แต่นิ่งนะครับ อันนี้ก็ถือว่านิ่งนะครับ เห็นไหมครับ สูงขึ้นก็เร่งขึ้นไปครับ สูงพอใจคันเร่งไว้ตรงกลางครับ นิ่งเหมือนเดิมนะครับ ก็บังคับด้วยตัวเราเองนะครับ หลง ไปเลี้ยวไม่ผิดทิศผิดทางก็ปล่อยมือนะครับ แค่นั้นฮอก็จะล็อกตำแหน่งและความสูงนะครับ ก็จะบินอยู่กับที่นะครับ เห็นไหมครับ Not in ตัวนี้เป็น รุ่นอัปเกรดแล้วนะครับ คือบินสู้ลมนะครับ แต่ก็ยังบินได้ไม่นานนะครับ ก็จะบินได้อยู่ประมาณ ไม่เกิน 6 นาทีนะครับลำนี้นะครับกับ MD 500 นะฮะ บินได้สูงไหมก็ได้สูงนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ ตัวนี้สู้ลมนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่าลมแรงมากๆนะครับ ก็ประมาณหนึ่งนะครับ ประมาณหนึ่ง นะครับ เป็นไงล่ะครับ บินให้ดูนะครับ สูงๆหน่อยนะฮะ สเกลผมบินไม่เกินนี้ฮะความสูงนะครับ แต่ผมลดระดับลงมาแล้วนะครับ ลดระดับลงมาครับ ถ่ายได้ไหม มันเป็นไง มันย้อนแสง อ๋อพอแล้วใช่ไหม เลข8ครับ อัตโนมัติครับผมเลข8ครับ ยกเลิกได้ตลอดนะครับ จะยกเลิกตอนไหนก็ได้นะครับ กับโหมด บินอัตโนมัตินะครับ ยกเลิกครับ เป็นไงนิ่งถูกใจไหมฮะ นี่เจอลมนะครับจุกจิกจุกจิกนะฮะถ้าไม่มีลมก็นิ่งๆเลยนะครับผม บินง่ายมากนะครับ ก็ เอาแค่นี้พอนะครับเดี๋ยวจะเอาเครื่องลงแล้ว โอเคผ่าน คันเร่งลง ประมาณเกือบ1ขีดนะครับฮอจะค่อยๆหย่อนตัวลงนะครับ เกือบ1ขีดเกือบ1ขีดนะครับ แป๊บนึง ถึงพื้นแล้วก็ stop โอเคแล้วก็ไปคำว่า 3D นะครับก็คือเข้า ระบบมาตรฐานของโรงงานไว้ 3D Normal Stop นะครับผม ค่าโรงงาน ก็ เสร็จแล้วนะครับกับเฮลิคอปเตอร์ MD 500 นะครับผมตัวนี้เป็นรุ่นหัวกลมๆนะฮะ 500D นะฮะ ไซส์450นะครับผม แล้วก็ดึง แบตเตอรี่ออกนะครับแค่นั้นเองแล้วก็ปิดสวิตช์รีโมทนะฮะ โอเคนะครับอันนี้ก็เป็นงานของลูกค้านะครับลำเก่าๆนะฮะก็เอามาใส่สเกลนะครับผมอยากใส่สเกลนะ ก็ เรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วก็ นะครับผมก็ <coughs> ฝากด้วยนะครับสำหรับพี่ๆลูกค้าท่านใดสนใจกับงานประกอบซ่อมเซตนะครับรถเรือเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์ติดต่อสอบถามได้นะครับกับสมบูรณ์เพ็งศรี Rc ปากช่อง บินดีเล่นง่ายได้มาตรฐานทุกลำนะครับก็เสร็จแล้วนะครับลำนี้ นะ เดี๋ยวจะส่งให้นะครับอยู่จังหวัดน่านนะครับ โอเคนะครับผม ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ